สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้เราสองคนก็อยู่กันที่ท่างอยเขื่อน Lam Takong ครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาล่าท้าปลาค่ะ
ตอนนี้นะครับบรรยากาศที่นี่เงียบสงัดมืดสนิทและก็สดชื่น
โอ้ยชายพีเล่นอะไรเนี่ย
อ้าว ก็ชายพีเห็นว่าบรรยากาศมันได้ครับผมก็เลยอยากจะเล่นซะหน่อย
อุ้ย คุณผู้ชมคะอย่างที่ไอไอได้บอกไปนะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสชีวิตของชาวประมงน้ำจืดค่ะ
ใช่ครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปลงเรือกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยากไปแล้วครับผมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าครับ
ไป
นี่เราเริ่ม เริ่มเข้าสู่พื้นที่ที่จะหาจับปลาแล้ว
ก็เข้าสู่พื้นที่ที่เราจะ แล้วนะคะ
เดี๋ยวจะเห็นว่าบรรยากาศ เขาทำอย่างไรที่ก็ได้ปลาขึ้นมาขายแต่ละวัน
อ๋อค่ะ ผู้ใหญ่คะและนี่คือพี่ชาวประมงของเราใช่ไหมคะค่ะ
ครับ
จะไปทำอะไรกันคะเนี่ยผู้ใหญ่อธิบายค่ะจะไปทำอะไร
นี่ นี่คือวิธีการวิถีชุมชนของคนท่างอยนะครับมาหาปลา ใช้วิธีดักลอบเอาเดี๋ยวเราเราเข้าไปดูใกล้ๆเลยจะได้เห็นว่าการหาปลาเขาทำอย่างไร
โอ้
เขาจะลอบมาวางไว้ตั้งแต่ช่วงเมื่อวาน
ต้องมีการมุดน้ำลงไปเลยเหรอคะผู้ใหญ่คะ
ครับ ต้องมุดน้ำลงไปถ้ายกขึ้นมาไม่ได้เดี๋ยวปลามันจะดิ้นจะแตกก็ลอบจะแตก
มุดนานไหมคะโอ้โหต้องมีทักษะ
เอาละครับตอนนี้เริ่มไปเจอลอบแล้ว เดี๋ยวจะรู้ว่าจะมีปลาติดลอบหรือไม่ ต้องรอลุ้นกันสักนิดนึงนะครับ
นานไหม
เพราะการหานี่เราก็ไม่รู้ว่าใต้น้ำนั้นมีปลาหรือไม่มี
โอ
เอา
้
ตากล้องมาใกล้ๆเลยครับเดี๋ยวจะเห็น
แล้วผู้ใหญ่คะแล้วลอบที่ใส่ไว้เนี่ย
นั่นเห็นแล้วครับปลาขึ้นมาแล้ว
ปลานิล
เอายกก่อนครับยกให้ดูปลาก่อน นี่คือปลานิลนะครับ ปลานิลที่เรา อยากจะได้เป็นปลาเศรษฐกิจปลาที่มีราคาดีแล้วกินอร่อย
โอ้
ทำมาเขื่อน Lam Takong ต้องกินปลานิลครับ อร่อย
เขาบอกว่าปลานิล Lam Takong ไม่เหมือนปลานิลที่อื่นเพราะอะไรคะผู้ใหญ่คะ
ปลานิล Lam Takong บ้านเราเนื้อแน่นไม่คาว รสชาติอร่อย
ข้าว
อร่อยที่สุดในประเทศ
อร่อยที่สุดในประเทศไทยค่ะคุณผู้ชม
ครับ เคยมีการตรวจสอบมาแล้วทุกเขื่อนสู้ที่นี่ไม่ได้ปลานิล
โอ้เรียกได้ว่าสดใหม่แล้วก็เนื้อแน่นอร่อยมากเลยนั่นเองนะคะ
ครับ หลังแรกสามตัว
หมดนะคะผู้ใหญ่
ลำบากมากกว่าจะได้มาแต่ละหลัง เพราะฉะนั้นก็คงวางได้ไม่เกินสี่สิบห้าสิบ
ใช่พี่กี่ตัว
ได้ทุกหลังครับตัวนี้ตัวใหญ่นี่
ไม่ใช่ตัวละสามโลเหรอใช่พี่ดูสิ
ตัวละ หลังแรกได้สามตัวถือว่าประสบความสำเร็จนะครับหลังแรกก็ได้ปลาแล้ว
โอ้ ปรบมือให้พี่เขาค่ะคุณผู้ชมผู้ใหญ่คะแล้วปลาเนี่ยถ้าเกิดพี่เขาจับขึ้นมาแล้วมันตัวเล็กไปเนี่ยเราจะเอาไปปล่อยไหมคะหรือว่าเอาไปทำอาหารอย่างอื่นได้ไหมเอ่ย
ครับ ไม่ดูสังเกตดูตัวเล็กไม่มีเพราะเราเราจำกัดการหาปลาว่า
ไม่มีตัวเล็กเลย ค่ะ
ข่ายต้องตาห่างเท่าไหร่ ปลาตัวนี้อย่างน้อยต้องครึ่งโลขึ้นไปเพราะครึ่งโลนี่สามารถไปประกอบอาหารได้ ถ้าตัวเล็กกว่านั้นมันจะรอดออกได้
ค่ะ
เขาเราเราจะให้ รอบจำกัดตาข่ายไม่ว่าเป็นข่ายเป็นรอบให้ตาห่างเพื่อติดปลาตัวใหญ่
อ๋อ
ตัวเล็กเราจะไม่เอาเพราะเราหากินเราต้องช่วยกันอนุรักษ์สัตว์น้ำเพื่อให้เติบโตต่อไป
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์เพราะฉะนั้นเหมือนที่รอบของเรานะคะก็คือต้องเป็นรอบรูเล็กๆอย่างนี้ตาห่างๆเขาเรียกว่าตาห่างๆแปดเซนสิบเซน
ตาห่าง ใช่ ห่างเขาเรียก ตาห่างแปดเซนสิบเซน ปลาตัวครึ่งโลถึงจะอยู่ถ้าเล็กกว่านั้นก็รอดไป
ครึ่งโลขึ้นไปค่ะคุณผู้ชมรับรองว่ามาซื้อปลาที่บ้านท่างอยค่ะจะได้ปลาตัวไซส์ครึ่งโลขึ้นไปแล้วก็ใหม่ๆสดๆเนื้อแน่นๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ ถึง
ผู้ใหญ่ครับ
ครับ
ช่วงไหนอะครับที่เราจะได้ปลานิลเยอะๆแบบเนี้ยครับผม
กันยาตุลา ตั้งแต่สิงหามาเลยสิงหากันยาตุลา เป็นช่วงน้ำแดงลงมาน้ำแดงแล้วน้ำเขื่อนจะขึ้นพอน้ำขึ้นปลาที่อยู่น้ำลึกเขาก็จะขึ้นมาน้ำตื้นเนี่ยเหมือนตอนนี้เราอยู่น้ำตื้นพอหน้าเขื่อนถ้าถ้าหน้าแล้งน้ำแห้งปลาก็จะรวมที่เขื่อน แต่ตอนนี้ปลาก็จะขึ้นมาตามน้ำเพื่อมาหากิน
ฝนตกเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอน้ำเหนือลงมาเนี่ยมันเหมือนเขาจะขึ้นมาผสมพันธุ์ จะขึ้นมาผสมพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปในแหล่งน้ำตื้น
หมู่บ้านท่างอยเนี่ยค่ะเปิดให้พี่ๆชาวประมงเนี่ยมาหาปลาได้ทุกเดือนทุกเวลาเลยใช่ไหมคะ
เขาเปิดให้หาได้อยู่ เก้าเดือน
เก้าเดือนหาได้เก้าเดือนใช่ไหมคะ
ครับ เก้าเดือน แล้วนอกนั้นก็จะปิดสามเดือน
ปิดสามเดือนให้ปลาวางไข่
ครับ ใช่ เขาจะปิดช่วงฤดูปลาวางไข่สามเดือนห้ามจับสัตว์น้ำช่วงฤดูปลาวางไข่
ค่ะ
ปลาก็จะได้วางไข่พอเปิดมาหนึ่งสิงหาหนึ่งสิงหาของทุกปีก็จะเปิดให้จับปลาก็จะมี คนมาจากหลายที่มาจากหลายอำเภอหลายตำบลก็มาหากินที่เขื่อน Lam Takong แต่เราก็ไม่ได้จำกัด
ค่ะ
แต่เราจำกัดการหาปลาว่าไม่ให้ทำผิดกฎหมาย คือหนึ่งห้ามช็อตห้ามวางระเบิด ห้ามทำผิดกฎระเบียบอะไรห้ามวางตะข่ายตาเล็กห้ามใช้อวนลากอะไรประมาณอย่างนั้นครับ เขาเก็บข่ายอยู่เดี๋ยวเราจะไปดูเขาว่ามีปลาหรือไม่ครับ
ผู้ใหญ่คะอย่างนี้เรียกว่าอะไรคะ
ครับ นี่การวางไข่หรือชาวบ้านเขาจะเรียกว่ามาดักไข่
อ๋อ
นำไข่นี่สี่เซนเนาะ นี่เป็นไข่สี่เซนถ้าได้เป็นพวกปลาขาว
ค่ะคล้ายๆเป็นไข่
ทำไมเขาต้องทำไมเขาต้องวางไข่สี่เซน
ค่ะ
เพราะบางคนถนัดไม่เหมือนกัน คนนี้ถนัดหาปลาเล็กก็หาปลาเล็ก ปลาสี่เซนนี่มันไม่ใช่ว่าจะติดตัวปลาลูกปลาไม่ใช่นะครับมันจะติดเป็นพวกปลาขาวปลาขาวนี่ก็ใหญ่สุดประมาณขนาดนี้แหละ
พี่นุ้ยปลาขยงเยอะจังเลย มีปลาอย่างอื่นติดมาบ้างไหมคะ
อ๋อมีปลาต้องโกะไหมครับ
แหยงขยง
ขยงขยง
ครับแกงใส่หน่อไม้ส้มสุดยอดอร่อย
โอ้
ไม่ใช่หาได้ง่ายๆนะครับต้องคนที่จะรู้ช่องทางจริงๆที่จะได้
โห
แบบนี้โลเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่
ราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่นะคุณนุ้ย
ขยงกิโล
ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบ
พี่นุ้ยโชว์กล้องหน่อยค่ะอยู่ข้างหลังพี่นุ้ย โชว์กล้องว้าว
นี่ก็ตัวก็ใหญ่สุดแล้วนะครับไม่ใช่ลูกปลานะครับ
อ๋อไม่ใช่ลูกปลา
นี่ไข่แล้วนี่
ตัวมันเลย
ครับ
โอ้ยมุ้งมิ้ง
อร่อยมากเลยนะ
คนที่ไม่มีไข่หาปลาก็หาเก็บผักบุ้งขาย ก็มีรายได้สองร้อย สามร้อยบาทต่อวันแต่ก็ต้องมาหาเก็บแล้วก็นำขึ้นไปทำกำขาย มีรายได้ทุกคนครับที่ลงมาในเขื่อน
ผู้ใหญ่บ้านครับเมื่อสักครู่นี้ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าใครที่มาที่เนี่ยก็ได้รายได้ทุกคน แล้วอย่างเงี้ยวันนี้ชายพีจะได้รายได้ด้วยไหมครับเนี่ย
ถ้าอยากมีรายได้ลงเก็บผักบุ้งเลยครับ
โดดลงได้เลยใช่ไหมครับ
ลงเลยครับ ไม่มีใครห้ามเก็บผักบุ้งไปวางขายได้ที่ท่างอยมีคนรับซื้อตลอดครับหรือไม่ก็ลงหาจับปลาเหมือนเขา อย่างนี้ขายไม่ได้นะครับนี่
ไม่ได้แล้ว นี่มันต้องเอาแบบนี้นี่
นี่ต้องดูมืออาชีพเขานี่นี่
ดูเขาเก็บดิแล้วดูชายพีเก็บดิ แค่นี้
นี่โชว์ความแรงแล้วเราเข้าสู่ฝั่งแล้วนะครับ กลับเข้าสู่ฝั่งท่างอยท่าเรือแล้วนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่บนฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้นะคะเราไปขึ้นเรือนะคะกับ
ใช่แล้วครับ
ใช่
พี่ผู้ใหญ่แล้วก็พี่ขอนั่นเองค่ะ
ครับ
เนี่ยจากที่เราได้ขึ้นมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม
ครับ
โอ้เนี่ยเราได้ไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวประมงน้ำจืดใช่ไหมครับได้เห็นถึงการจับปลา วิธีการลงรอบ
ครับ
อ่ะก็เปรียบกับที่นี่เนี่ยเหมือนขุมทรัพย์เลยถูกไหม
ใช่ครับเป็นขุมทรัพย์แหล่งใหญ่เลยครับไม่มีขาย
อืมใคร ใคร อ่า
ครับก็สามารถไปเก็บผักบุ้งขายได้
อ่าใครไม่มีรอบไม่มีขายก็สามารถไปเก็บผักบุ้งเพื่อไปขายได้
ใช่หรือไม่บางบางคนก็กลับมารับปลาที่คนที่มาหาเป็นแม่ค้ามารับมารับคนที่หาปลารับซื้อเข้าไปเพื่อไปขายเพื่อได้กำไรต่อ
ครับผม และที่ผู้ใหญ่บอกว่านอกจากที่เรามาจับปลาตรงนี้แล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกใช่ไหมครับ
ครับ ยังมีอีกเยอะกว่านี้ครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่า หลังจากที่ได้ปลาแล้วเอาไปทำอย่างไรบ้างแล้วมีรายได้อย่างไรชุมชนตรงนี้อยู่ได้อย่างไร เราจะพาไปดูแหล่งใหญ่ที่แหล่งปลาที่รวบรวมซื้อเราจะไปเห็นว่ามีปลาเป็นจำนวนมากแล้วเขาขายอย่างไรมีรายได้อย่างไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ
ไปค่ะ
ครับ
ไป
ไปยังไงคะผู้ใหญ่คะ
เดี๋ยวเราขึ้นรถพ่วงครับ
โอ้โหไปเลยค่ะ
เรามีรถพ่วง
คุณผู้ชมคะใหญ่แบบแอบเลยค่ะคุณผู้ช
อู้
ม ส่งน้องไปให้แม่ค้าต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อืมพี่ใหญ่ครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
นี่ปลา ปลาย่างเขาเรียกปลาย่าง
อ๋อ
หรือปลาแดดเดียว
ค่ะ
อืม
ครับคือหลังจากที่เราหามาแล้วปลาบางส่วนขายไม่หมด
ครับ
ก็ต้องมาแปรรูปทำปลาร้าบ้างปลาจ่อมบ้างปลาแดดเดียวบ้างปลาย่างบ้างอะไร ปลาพวกนี้เก็บได้นาน
ค่ะ
ซื้อไปสามารถเก็บไว้นานถ้าเราขายไม่ได้ก็อยู่ได้นานเนี่ยอย่างปลากระทิง
ครับผม
เนี่ยที่เขาบอกเอาไปต้มโคงก็ต้องมามาย่างก่อนย่างตากแดดแห้งแล้วก็ไปต้มโคงจะ
ค่ะ
ครับผม
อร่อยเห็นไหมตัวมันเริ่มโค้งแล้วนี่
ใช่
<laughs> ที่บอกต้มโค้งมันต้องโค้ง
วันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณพี่ผู้ใหญ่และทีมงานมากๆเลยนะคะที่พารายการเที่ยวสุขใจไป
ครับผม
Lam Takong เนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวพี่น้องท่างอยนะคะที่เป็นประมงน้ำจืดนะคะ
ครับ
ใช่แล้วครับผมซึ่งประสบการณ์ที่เราได้วันนี้นะครับผมเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากจริงๆ
ครับ
สำหรับใครนะครับที่อยากจะกินปลาที่ทั้งอร่อยและก็สดใหม่นะครับผมสามารถที่จะมาที่นี่ได้เลยชุมชนบ้านท่างอยครับแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกันนะครับผมข ขอให้ท่านผู้ใหญ่บ้านได้กล่าวอะไรสักหน่อยครับ
ครับต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับที่ได้มาถ่ายทำบ้านท่างอยทำให้คนได้รู้จักบ้านท่างอยได้ได้รู้จักแผงปลาแล้วปลาสดๆจากเขื่อน Lam Takong เขาจะมีปลาจำหน่ายทุกวันตั้งแต่เช้านะครับหกโมงเช้าเป็นต้นไปก็เริ่มมีปลาขึ้นมาแล้วนะครับแล้วจะฝากอีกสักเรื่องหนึ่งคือเรื่องรักษาความสะอาด ทุกท่านที่มาแล้วไม่ว่าจะมาซื้อปลาหาปลาหรือมาเที่ยวครับเชิญเก็บขยะไม่ทิ้งขยะลงเขื่อน Lam Takong ครับดูแลเรื่องความสะอาดแล้วถ้าอยากจะซื้อปลามาได้ทุกวันทุกเวลาครับมีจำหน่ายทุกวันรับรองปลาจากเขื่อน Lam Takong แท้ๆไม่มีปลาที่อื่นมาขายยืนยันจากผู้ใหญ่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าปลาเขื่อน Lam Takong แน่นอนครับผม
Confirm แม่
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการเที่ยวสุขใจไป Lam Takong Mission Complete ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
เฮ้
บ๊ายบาย
มา
โอ้ปลาวันนี้นี่อร่อยมาก